คู่แข่งจงระวังนิสสันซุ่มเงียบเตรียมเปิดตัวกระบะเจเนอเรชั่นใหม่ หลังจากมีการร่วมมือระดมทุนในการพัฒนายานยนต์ รวมไปถึงขุมพลังใหม่อย่าง Hyper Power คาดดีไซน์คล้ายกับ แซด ไนน์ ที่มีจำหน่ายอย่างตลาดจีน รวมไปถึงแพลตฟอร์มใช้ร่วมกับ Mitsubishi Triton และเทคโนโลยีต่างๆ ร่วมกันแชร์พัฒนารถยนต์สู้กับคู่แข่ง คาดเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก นี้ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ หลังจากที่นิสสันแล้วก็ Honda นะครับได้แถลงการนะร่วมมือในการพัฒนารถยนต์ร่วมกันทั้งรถน้ำมัน อี วี แล้วก็ Plug-in Hybrid นะครับซึ่งจะเป็นการต่อกรกับ Toyota นะในญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็น สอง ฝั่งนะครับทั้งสองฝ่ายนะก็มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดนะครับและล่าสุดนะครับก่อนหน้านี้นะมีข่าวว่านิสสันนะครับได้เปิดตัวรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จีนนั่นก็คือ แซด ไนน์ นะครับซึ่งดีไซน์ภายนอกถือว่าสวยงามเลยซึ่งก่อนหน้านี้นะสื่อนอกก็คาดการไว้ว่ารุ่นนี้นะจะเป็นเจเนอเรชั่นใหม่ของ Nissan Navara นะในรุ่นถัดไปนะครับแต่ก็มีการเปิดตัวไปแล้วสำหรับ แซด ไนน์ นะทำตลาดเฉพาะที่จีนนะครับส่วนที่ไทยนะครับต้องรอดูว่านิสสันนะครับจะมารูปแบบไหนนะหลังจากที่มีการระดมทุนนะร่วมมือกับ Honda นะในการพัฒนารถยนต์นะครับหากออกมาทรงนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับทั้งดีไซน์ด้านหน้านะด้านข้างรวมไปถึงนะครับ มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของน็อตล้อใหม่นะครับก็มีข่าวออกมาจากฝั่งผู้บริหารหรือว่าทีมงานวิศวกรรมของนิสสันแล้วนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของน็อตล้อนะรวมไปถึงนะครับขุมพลัง Plug-in Hybrid หรือว่า e-Power ของนิสสันก็ขึ้นชื่อนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับต้องมารอลุ้นว่าเขาจะใช้เครื่องยนต์นิสสันเองหรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์ของมิตซูนะก็มีสองทางเลือกนะครับทั้งในส่วนของ สองจุดสาม ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าของนิสสันเองแล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรจากมิตซูบิชินะที่มีไททันนะแล้วก็ปาเจโรสปอร์ตนะที่ใช้อยู่นะครับเขาก็มีการร่วมมือแล้วก็แชร์แพลตฟอร์มกันนะในสองค่ายนี้นะแต่โดยรวมนะหากออกมาเหมือนกับค่ายอื่นนะดูจาก Isuzu กับ Mazda นะ บี ที ห้าสิบ นะก็จะใช้เครื่องยนต์รุ่นเดียวกันนะครับในส่วนของงานดีไซน์นะภายในนะก็จะคล้ายคลึงกันนะครับหากนิสสันนะครับอยากจะมีการทำให้แตกต่างนะหลายคนก็บอกว่านะครับดีไซน์ภายนอกนะครับอยากจะให้ทำนะครับแตกต่างจากนิสอามิตซูบิชิไททันนะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับจะเป็นของนิสสันเองหรือว่าเป็นของมิตซูอันนี้ก็ถือว่าไม่แปลกนะเพราะว่าก็ดีทั้งคู่นะครับส่วนงานดีไซน์ภายในหากแยกกันได้นะก็จะถือว่าดีเลยแต่ภายในมิตซูก็ถือว่าไม่ธรรมดานะสวยงามเหมือนกันนะครับส่วนภายในของนิสสันนะในรุ่นที่จำหน่ายในบ้านเรานะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะให้มีความสวยงามแล้วนะครับในการที่จะทำให้นะรถดูหรูหราขึ้นกว่าเดิมก็นำภายในของนิสสันเทอร่ามาใส่นะครับจริงๆแล้วน่าจะใส่มาให้ตั้งนานแล้วนะเพราะว่าดูแล้วมันค่อนข้างที่จะย้อนยุคไปหน่อยนะครับสำหรับภายในของนิสสันเองนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ให้มาก็ถือว่าสวยงามนะครับหากซื้อตอนนี้ก็จะได้นิสสัน ที่เป็นนิสสันพันธุ์แท้ แต่ในรุ่นถัดไปไม่แน่ใจว่าจะยังมีอยู่ไหม แต่คาดว่านะน่าจะมีอยู่นะสำหรับนิสสันนะครับ แต่จะออกมาในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ก็ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ หากนิสสันนะครับปรับเปลี่ยนในส่วนของข้อเรียกร้องนะที่ลูกค้ามีการเสนอแล้วว่า feedback กลับไปนะครับ ทั้งศูนย์บริการบริการหลังการขายรวมไปถึงนะครับน็อตล้อนะชุดช่วงล่างนะชุดแหนบอะไรต่างๆนะครับ ปรับเปลี่ยนนะให้เหมือนกับคู่แข่งนะครับ และดีไซน์นะทำออกมาให้สวยงามนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ เชื่อได้ว่านะยอดขายนิสสันน่าจะดีกว่าในปัจจุบันอย่างแน่นอนนะครับ มีการร่วมมือกับ Honda นะ ก็ไปเอาดีไซน์ของ Honda มาสักนิดนะครับ ที่มีความสวยงามนะ ในส่วนของเครื่องยนต์สมรรถนะ อันนี้เราก็ไม่พูดถึงเพราะว่ามันก็แล้วแต่คนใช้งานนะครับ นิสสันก็ถือว่าเครื่องยนต์ก็ดีนะครับ แรงนะ ถ้าเทียบกับเจ้าตลาดตอนนี้ก็ถือว่าแรงบิดแรงม้าก็พอไปกันได้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะ ก็ถือว่าสู้ได้นะครับ หากจะมีการนะจับในส่วนของ ภูมิพลังงานนะทางเลือกไม่ว่าจะเป็นไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ กระบะในบ้านเราตอนนี้ก็จะมีเฉพาะ dmax นะที่เป็นขุมพลังไฮบริดขนาด สี่สิบแปด โวลต์ จริงๆนะก็มีหลายค่ายนะ Ford ก็มีนะครับ Revo ก็มีแต่ไม่นำมาจำหน่ายในบ้านเรานะครับ มี Isuzu แบรนด์เดียวนะตอนนี้นะครับ หากมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้เหมือนกับ Frontier อันนี้หลายคนก็เชียร์นะครับ เพราะว่า Frontier ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่คนไทยให้ความสนใจนะครับ ก็ถือว่าดีไซน์ภายนอกภายในรวมไปถึงขุมพลังนะ ก็ถือว่าโดนใจนะครับแฟนๆนิสสันในบ้านเรา หากมีการย่อส่วนนะของ Frontier มานะครับ เป็นกระบะนาวาร่านะแล้วก็ใส่เครื่องยนต์นะจะเป็นของนิสสัน สองจุดสาม ลิตร หรือจะเป็นของมิตซู สองจุดสี่ ลิตร อันนี้แฟนๆก็ไม่น่าจะติดนะครับ เพราะว่าถ้าได้ดีไซน์ของนิสสันออกแบบเองแล้วก็ภายในนะครับ แต่ภายในของมิตซูก็ดีนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับช่วงล่างนะ แล้วก็ขุมพลังนะอย่างที่บอกไปของเขาก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีเฉพาะในส่วนดีไซน์นะที่ยังไม่โดนใจทำให้ยอดขายของเขานะครับไม่ค่อยดีนะก็ร่วงลงเรื่อยๆนะครับ กลัวที่จะมีการปิดในส่วนของโชว์รูมนะเหมือนกับนะครับเพื่อนร่วมสัญชาติของเขานะนะครับก็มีการย้ายค่ายแล้วก็ปิดโชว์รูมไปนะครับ ก็อยากให้นิสสันนะครับอยู่คู่กับคนไทยนะครับไปอีกยาวนานนะจะได้เป็นทางเลือกให้กับคนที่ชอบรถใช้งานแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะถือว่าที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ต้องรอดูว่าเจนใหม่ของเขานะครับจะเปิดมาแล้วจะโดนใจแฟนๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ หากทำตามคำเรียกร้องของลูกค้า เชื่อได้ว่านะครับยอดขายจะดีขึ้นกว่าปัจจุบันอย่างแน่นอนนะครับรถดีแต่ดีไซน์ไม่โดนใจนะครับ คนไทยก็ยังไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ ส่วนต่างประเทศนะเขาก็ขาย Frontier ได้ดีนะครับ ต้องรอลุ้นว่าดีไซน์หากเหมือน แซด ไนน์ นะครับ ก็จะถือว่าสวยงามกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ภายนอกภายในนะครับ ก็มีความสมดุลนะดีขึ้นกว่าเจนปัจจุบันอย่างแน่นอนแล้วแฟนนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับกระบะนาวาร่าใน generation ถัดไปหากดีไซน์รูปร่างออกมาคล้ายคลึงกับ แซด ไนน์ หรือจะไปคล้ายกับ Mitsubishi Triton ที่มีจำหน่ายในโฉมปัจจุบันนี้ ส่วนเครื่องยนต์หากเป็นของนิสสันก็จะเป็น สองจุดสาม ลิตร หากเป็นของ Mitsubishi ก็จะเป็น สองจุดสี่ ลิตร Hyper Power Hybrid หรือจะเป็น ปลั๊กอินไฮบริดขนาด สี่สิบแปด โวลต์เหมือนกับ Isuzu ก็จะเป็นค่ายที่ สอง ที่นำเทคโนโลยีนี้เข้ามาจำหน่ายในบ้านเรา รอลุ้นกันว่านิสสันคาดเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก จะปรับจุดด้อยให้กับรถแล้วก็ทำให้ลูกค้าชอบได้มากน้อยแค่ไหน ดีไซน์จะออกมาโดนใจแฟนๆ หรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาก่อนนะครับว่าหากออกมาเหมือน แซด ไนน์ หรือคล้ายคลึงกับ Mitsubishi Triton รวมไปถึงขุมพลังนะ จะสามารถทำยอดจำหน่ายยอดขายได้ดีกว่าเจนปัจจุบันหรือเปล่า ยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ